ใบจะมันเขียวมันถ้าอย่างอื่น
เริ่มเริ่ม
ที่ห้องเต้
ฉีดชักใบ
ถอนไปสักใบป่ะ
จานยกไปเป็นถุงเลย
อาจารย์
ได้ประมาณห้าเจ็ดต้นกิโล ห้าเจ็ดต้นกิโล ไม่กี่วันนั่นน่ะสี่สิบห้าวัน เหมาะเหมาะครับกับรสชาติของปุ๋ยไส้เดือน ปุ๋ยไส้เดือนใส่ปุ๋ยไส้เดือน อันนี้ นี่อร่อยอันนี้กรอบ นี่นะกรอบนี่ครับ กินได้เลยนะ หนึ่งต่อหนึ่งเลยครับ นี่ทำให้อย่างที่ผมบอกนี่นะครับ
ค่าความเป็นกรดด่างในน้ำ
อ่าต้องวัดค่า
น้ำเยอะไปแม่เอาน้ำออก
ไม่เยอะเลย
ไม่คือแกบมันมีเฉพาะตรงนี้ เฉพาะอัน
สวัสดีเจ้าข้าเจ้ามรนนากุลนะเจ้าประธานโครงการถนนสีเขียวดอนปีนซอยห้านะเจ้าเนื่องจากเขามีนโยบายบอกว่าอ่าเป็นภาครัฐหรือในภาคเอกชนเนาะตอนนี้เปิ้นเน้นย้ำเรื่องของการปลูกผักปลอดสารพิษนะเจ้าเพื่อความมั่นคงทางอาหารนะเจ้าเนาะ อ่าก็ได้มีโครงการทาง อ่าคณะเกษตรศูนย์วิจัยเกษตร ระบบนิเวศ ที่มชนะฮะอาจารย์เขา ให้ ลงทะเบียน ในการศึกษาอบรมเรื่องนี้ก็เลยได้ไปร่วมนะเจ้าได้ไปร่วมกับคุณศรีธรเนาะแล้วก็ได้รับความรู้มาก็มาแบ่งปันพี่น้องชาวบ้านแล้วก็เป็นตัวอย่าง ในการปลูกคือเปิ้นดูตัวเองนะเจ้าเนาะประสบประจบกับว่าเฮาอ่ะมีปราชญ์โดยมีพ่อกำนันดีจันทคลักษ์นะเจ้าเนาะมันมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการปลูกก่อนแล้ว นะเจ้าก็เลยได้ความรู้ตรงนั้นมาเพิ่มเติมแล้วเราก็มาแบ่งปันกันนะเจ้าแบ่งปันความรู้แล้วก็ ทางมชนะเจ้าก็ได้อนุเคราะห์ มีงบให้เฮาช่วยเฮานิดหน่อยในการ ปลูกตรงนี้นะเจ้าแล้วก็แบ่งปันกันนะเจ้าแล้วก็ทำให้หลายๆบ้านนะเจ้าเฮาเริ่มแรกเฮาก็ทำแค่สามบ้านก่อนเนาะ แล้วก็เป็นหลายๆบ้านมองเห็นความสำคัญตรงนี้เพื่อก็เรียนแบบเนาะเพื่อก็เรียนแบบเรียนตามเฮาเฮาก็เลยมีความคิดว่าเฮาต้องทำถนนของเฮาเนี้ยเพราะมันเป็นถนนสีเขียวผักปลอดสารพิษเจ้า
อ่าโครงการนี้นะครับก็ได้ริเริ่มมา ก็อ่าตั้งแม่กำนันเปิ้นเอาโครงการมาฮื้อนะครับผมก็อ่าช่วยๆลง อ่าผักปลอดสารพิษนะครับที่เราปลูกในบ้านกินกันนะครับเป็นปลอดสารพิษแบบว่า อ่าสบายกินและสบายครับผมบ่มีสารพิษอะไรอย่างอ่าของเราทำตัวกินตัวครับแล้วก็มีอ่า การจำหน่ายตัวมีซื้อมีอย่างก็เราก็จำหน่ายได้นะครับผมปลอดสารพิษครับปลอดสารพิษครับ
อื ถ้ากินตัวนี้จะลืมหมดทุกตัวเลย
มัน ผมว่ามันแล้วแต่คนชอบนะ
ไม่รู้แม่กินของแม่ไม่ว่าอร่อยมาก
ถ้ากิน
ผมว่า
ต้นอ่ะใส่กี่ต้นโอ้มันเยอะไป
ต้นเดียว
ต้นเดียวก็พอแล้ว
อย่าว่าเลยที่โน่นบ้านโน้นก็เคยปลูก
ต้องต้องต้องอย่างเราดิผักชีผักชีต้นเดียว
หรืออาจจะปลูกสอง ผักชีแทนที่จะเอาเยอะๆนะ
อ้าใส่
เอาต้นหนึ่ง
ไม่รู้ยังไม่รู้
เออ
เดี๋ยวลุงนิดไปดู
ด้วยว่าน้ำเป็นผักชี
เด็กใหม่เด็กใหม่
ไปดูผล
เดี๋ยวเราเดิน
หน้าตลาดเลย
เราใช้
เรา
เออ
ลูกน้องไปซื้อ
ใช้เราก็สังเกตไง
มึงไปซื้อผักชีอร่อยเก็บไอ้ลูกแดงๆนู่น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 แดงนู่นนู่นลูกนู่น
ชิมแรกอร่อยนะ เอาลูกแดงจับเลยเอาแดงๆเข้มๆนั่นแหละ
เลยอ่ะ
อ๋อเนี่ยเนี่ย
อ่ะ นั่นแดงกว่า
สูงเกินหรือเปล่า
ครับ
เนี่ยพี่ว่าพี่จะ
กินหลายแก้ว
อันนี้อร่อย
มาทุกทีนะ
อุ้ยโซลาริโนอร่อยกว่า
ป้ายังไม่เคยขึ้นข้างบนเลยวันนี้
อืมอร่อย
วุ่นมันมีชั้นสามวุ่น
แล้วพี่เห็น
โอ้มีชั้นสามแหม
เดี๋ยวไปดูวุ่นก็ได้
ครับครับ
อ่ะบุญบุญเป็นบ้านผม นี่นี่เป็นสวน นี่เกินอายุคนกินแล้วครับเอา
มือฝากไป
ครับ
อ๋อ
ใส่ถุงไว้นะใส่ถุงนี่ดี
ผมไปเอาที่ อ๋อให้ว่าเขาเขาเขาต้องไปฝากเขาตัดที่ฝากเลย
อันนี้ทิ้งเลย
ละไป